เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนายไก่ดำอยากเกเรคุณ อ่าวันนี้เราจะมา รีวิว STAND ที่ฟาร์มลงดันดีที่สุดไม่ใช่ฟาร์มดีสุดลงดันดีที่สุดเนาะโอเคก่อนที่จะไปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเอา STAND แป๊บหนึ่ง เอาละ STAND ตัวนั้นมาแล้วมันมีชื่อว่า STAND อ่า Harry Potter Requiem นะไม่ว่าจะเป็น type ไหนแต่แนะนำ type ที่ดีๆนะไม่ว่า type ไหนนั้นก็สามารถใช้ลงไอ้นี่ได้นะ dungeon ไม่ว่าจะเป็นระดับ Extreme ระดับ Normal ระดับอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลงระดับยากที่สุดก่อนแล้วกันเนาะยากที่สุดก็จะอันนี้ นะเป็นอันนี้เลยระดับที่ต้องเวลร้อย Impossible โอเคซึ่ง การใช้พลังตัวนี้นั้นง่ายๆเลยให้คุณกด H อ่าในโทรศัพท์ก็กด H เหมือนกันแหละแล้วก็บินไปบินไปหามอนซึ่งกูจำได้ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ มันจะอยู่ตรงนี้เออตรงนี้แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้แล้วก็สักพักแม่งก็จะย้อนมาหาตัวเองไอสัตว์ <laughs> สักพักมันก็จะย้อนมาหาตัวเองเฮ้ โอเค หลงละหลง หลงแล้วฮะมุง เออทางนี้ถูกแล้วเออเจอสักที โอเคพอมาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้คนกด E อ่ากด E เสร็จแล้วก็ต่อด้วย Z อ่าแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามันจะตายเนาะซึ่งไอตัวนี้มันจะไม่ทำอะไรเราเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมเป็นการลงที่ดีไม่ต้องเสียทั้งเลือด ไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เสีย เสียเวลาใช่เพราะมันต่อยนานนิดนึง ไม่นานนะถ้าตัวแบบทริดีๆเห็นไหมทริของกูก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่ก็ดีอยู่อ่าอันนี้คือด่านยากสุดเนาะเป็นไงโอ้สบายชิวๆโอเคเดี๋ยวอันนี้อ่ะที่เดิมใช่ไหมเออลงอีกสักที เดี๋ยวกัดตอนแรกกัดจะไปลงอีกอีกทีนึงเออแต่อีกทีนึงก็เออฟาร์มของหน่อยละกัน ฟาร์มของหน่อยฟาร์มของหน่อย <laughs> สรุปไอ้ Curse Of นี่น่าจะเอาไปทำ The World เนาะโอเค เดี๋ยวลืมเปิด STAND ไอ้เหี้ย ปิ้วเฮ้ยมามาโอเคตรงนี้ไปตัวเดียวพอ ไม่ต้องลากตัวเองไปด้วยสิจะลากไปทำไมวะ อ่ะตรงแล้วก็เลี้ยวชึบแล้วก็ชึบชึบแล้วก็อ่าหลง เรียบร้อยนะฮะหลงฮะ กูกลับไปทางเดิมแป๊บหนึ่งอ่าทางเดิมอยู่ตรงนี้ อ่า อ่า อ่าเลี้ยวตาม ไม่ต้องตามนี้ไปอ่าอันนี้ เหมือนเคยมาแล้วฉะนั้น มาทางนี้อ่าทางนี้อ่าเจอสักที ต่อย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  ฟึบ ฟึบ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 อ่า skill Z อ่ะมันจะแรงข้อดีของ STAND ตัวนี้คือ skill Z มันแรงมาก เพราะมันเหมือน skill Emerald Splash แต่ว่าเป็นการ Requiem แล้ว ซึ่งการ Requiem นั้น ทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น Emerald Splash the Stone Mask ซึ่ง ไอ้ดันนี้มันมีสิทธิ์ drop อาชื่ออะไรนะ Requiem Arrow ด้วยเนาะซึ่ง Requiem Arrow นั้นถ้าถ้าแบบเออ ถ้าลงดันมีคนช่วยลงด้วยอ่ะเออแบบช่วยๆกันสามสี่คนอ่ะแม่งก็สบายเว้ยเออฉะนั้น เราขอเปลี่ยนที่ก่อน เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบได้ธนูเยอะเหมือนกันเนาะได้ธนูเยอะเหมือนกัน ตรงนี้เผื่อมีเผื่อนี่เผื่อตรงนั้นเวลร้อยตรงนี้น่าจะเวลแปดสิบหรือเก้าสิบวะจำไม่ได้ น่าจะเก้าสิบไหม เอ้ยแปดสิบสิ ใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้เออ มันเป็นดันดันเหมือนกัน โอเค เข้าไปแล้ว เข้าไปเลยระดับ Extreme เด้อ โอเค ตรงนี้จะยากกว่านิดนึงไม่ยาก แต่แค่มันจะมีมอนมาแบบเดินมาหาเนาะโอเค ให้เราไปตบบอส ไม่ใช่มอนเอ่อให้เราไปตบไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะเพราะว่า ไอ้ตัวนี้นั้นถ้าเราไม่ตบมันถึงว่าถึงมันจะ damage แรงมิดมันจะไม่มาก แต่ว่าถ้าแบบเราเราแบบเสียเวลามันก็อาจจะตายได้ Side Torso โอเค อ่าได้ได้อ่ามันเรียกว่าแขนไหมแขนขา แขนขาหรือตัว Side Torso โอเคตัว ได้ตัวมาเนาะทำ act ได้ act โฟ ใช่ไหม act โฟ ไหม เออ โอเคประมาณนี้เนาะ อ่ะเราให้อีกดันหนึ่งแล้วกันระดับ ระดับไอ้นี่ระดับ hard ไหม hard อันนี้ hard ป่าวะสี่สิบอ่ะ มันก็เป็น dungeon เหมือนกันแหละ อืม hard โอเค แต่ละดันแม่งก็กากๆนั่นแหละเออ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่ตบเราเนาะต่อยไว้ก่อน อันนี้ drop Charge Arrow โลกะ แล้วก็ Stand Arrow ไม่ค่อยคุ้มแฮะ ไปฆ่าบอสเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา บอสอยู่นี่ ปิ้วปิ้วปิ้วจบได้สอง Stand Arrow ง่ายเห็นไหม จี จี easy โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ STAND ตัวนี้ ถือว่าดีนะ อันนี้สำหรับใครจะมองว่ายังไงก็เออตัวนี้มันก็น่าจะดีสุดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นระดับที่ดีกว่านี้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ เช่น Demon หรือ Legend เป็นต้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไป เอ็กซ์ ดี แค่มุย